สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับผม MalagorMan และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Destiny The Tale of Kamakura เบื่อไหมครับ เวลาจะฟังสปอยอนิเมะฟัง The Ghost ฟังเพลงยาวๆ แล้วกำลังรู้สึกฟินๆ แต่กระดันมีโฆษณาขึ้นมาขัดจังหวะทำให้เราเสียอารมณ์ วันนี้เราก็เลยขอแนะนำ YouTube Premium ในราคา ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท คุณสามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถเปิดจอในขณะที่เล่นได้อีกด้วย ต่ออายุอีเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยแบบฟรีๆ เพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่บนจอนี้สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ มาซาคาสึ อิชิกิ นักเขียนนิยายแนวพิศวงวัยกลางคน ที่เพิ่งจะแต่งงานกับอาจิโกะภรรยาสุดน่ารักที่อายุห่างกันถึงสิบปี ทั้งคู่ย้ายกลับมาอยู่ในเมืองคามาคุระ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของมาซาคาสึ เมืองแห่งนี้มีไอปีศาจสะสมนานถึง หนึ่งพัน ปี ทำให้ภูตผีปีศาจและมนุษย์สามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน วันหนึ่งก่อนที่มาคาสึจะออกไปทำงานนั้น เขาก็ได้กำชับกับภรรยาว่าห้ามเข้าไปในห้องเก็บของเป็นอันขาด แต่หลังจากที่มาคาสึออกไป ภรรยาสาวก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ดังออกมาจากห้องเก็บของ ด้วยความสงสัย เธอจึงเข้าไปดูโดยไม่ลังเล ก่อนจะพบภายในห้องนั้นเต็มไปด้วยโมเดลรถไฟ และต้นฉบับนิยายที่เขียนยังไม่จบของนักเขียนชื่อดังอย่างโคทากิ ในขณะที่กำลังสับสน เพราะไม่รู้ว่าจะต้องตื่นเต้นกับอะไรก่อน หญิงชราคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เธอคือคุณป้าคิน ซึ่งเป็นแม่บ้านสมัยปู่ทวดของตระกูลอิชิกิ พอทราบว่าคุณหนูพาภรรยาย้ายกลับมาอยู่บ้าน เธอก็แวะมาเยี่ยมเยือน หลังมื้อเย็นวันนั้น สามีภรรยาข้าวใหม่ปลามัน ก็ถือโอกาสมาส่งคุณป้าขึ้นรถไฟกลับบ้าน ระหว่างทางกลับ สามีภรรยาก็เจอกับตลาดยามค่ำคืน อิชิโกะที่ไม่เชื่อเรื่องภูตผี ก็เชื่อว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาด แค่แต่งตัวชุดคอสเพลย์ แต่เธอหารู้ไหมว่าเจ้าพวกนี้คือปีศาจจริงๆ ในตอนนั้น เธอได้ซื้อแฮตมัตสึทาเกะราคาถูก จากปีศาจจิงจอกจอมเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าเจ้าปีศาจมันแอบแถมแฮตพิษมาให้ด้วย หลังออกมาจากตลาด สองสามีภรรยาก็บังเอิญเจอกับคุณยายยูโกซัง เธอเป็นวิญญาณที่ลงทะเบียนไว้กับยมทูต เนื่องจากสามีของเธอยังมีชีวิต สำรายยังป่วยติดเตียง เธอจึงลงทะเบียนขอยืดเวลาการไปยมโลก เพื่อที่จะดูแลสามี จนถึงวันที่สามีเสียชีวิต ทั้งคู่ก็จะไปยมโลกด้วยกัน เรื่องนี้มาซาคัตสึที่เป็นลูกหลานของเมืองคามามุระ ก็รู้เรื่องนี้ดีอยู่แล้ว แต่กับอากิโกะถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ และก็น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก เธอไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้อยู่ร่วมกับวิญญาณ และภูตผีปีศาจตัวเป็นแบนถึงจะเป็นอะไรที่ยอมรับได้ยาก แต่โดยนิสัยใจคอของอากิโกะนั้น เธอก็มักจะมองโลกในแง่ดี และเปิดรับสิ่งใหม่เสมอ วันต่อมาอากิโกะก็ตั้งใจจะทำซุปเห็ดให้สามีกินแต่เพราะเห็ดพิษของเจ้าจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์ทำให้วิญญาณของสองสามีภรรยาเกือบที่จะออกจากร่าง
ไม่นะไม่นะไม่นะไม่จริงไม่นะไม่
โชคดีที่คุณป้าคินมาช่วยไว้ทันเพราะว่าเห็ดพิษนั้นมีสรรพคุณทำให้วิญญาณออกจากร่างโดยไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตในช่วงสายของวันจันทร์เจ้าหน้าที่อินาริก็มาขอความช่วยเหลือจากมาซาคัตสึให้ไปสอบสวนคดีเพราะนอกจากจะเป็นนักเขียนแล้วมาซาคัตสึยังมีจ็อบเสริมเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแผนกวิญญาณในกรณีเกิดการฆาตกรรมลึกลับซับซ้อนและคดีในวันนี้ก็ใช้การเข้าทรงสอบสวนถามวิญญาณผู้ตายทว่าผู้ตายนั้นกลับไม่รู้ว่าใครลงมือสังหารตัวเองมันเลยเป็นหน้าที่ของมาซาคัตสึที่ต้องสืบให้ได้ว่าใครคือฆาตกรจากข้อมูลของผู้ตายผู้ต้องสงสัยมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นก็คือสามีของผู้ตายนั่นเองเพราะเหมือนความรักของทั้งคู่จะจืดจางเนื่องจากสามีภรรยาที่กำลังจะหย่าร้างและแยกกันอยู่ซึ่งสาเหตุก็น่าจะมาจากภรรยาติดการพนันและคนเดียวที่จะได้รับผลประโยชน์จากการตายของภรรยาก็คือสามีของเธอนั่นเองแต่สามีของเธอกลับมีพยานที่อยู่เวลาเกิดเหตุอย่างชัดเจนเมื่อไปตรวจสอบที่บ้านของสามีก็พบว่ามีรถไฟผ่านตลอดเวลาเพราะเมืองคามามุระขึ้นชื่อเรื่องรถไฟมากไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนหรือซอกซอยไหนก็จะมีรถไฟวิ่งผ่านตลอดการที่สามีจะเดินทางไปสังหารภรรยาภายในหนึ่งชั่วโมงก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ง่ายๆเพราะความช่วยเหลือจากมาซาคัตสึเจ้าหน้าที่เลยปิดคดีได้อย่างรวดเร็วหลายวันต่อมามาซาคัตสึก็ได้ชี้ข่าวในหนังสือพิมพ์ให้ภรรยาสุดน่ารักดูว่าเขานั้นมีความสามารถมากแค่ไหนที่ปิดคดีฆาตกรรมได้ภรรยาจึงถือโอกาสนี้ถามเกี่ยวกับครอบครัวของมาซาคัตสึทว่าชายหนุ่มก็ดันมีปมครอบครัวตั้งแต่เด็กเลยไม่บอกให้ใครรู้จนเผลอตะคอกใส่ภรรยาสุดน่ารักหลังจากสำนึกผิดเขาก็รีบไปตามง้อภรรยาโดยพาเธอไปดูรถไฟตอนตีหนึ่งเนื่องจากเมืองแห่งนี้มีรถไฟเที่ยวพิเศษที่ใช้ส่งดวงวิญญาณไปยังยมโลกและถือโอกาสมาส่งคุณยายยูโกะกับสามีของเธอที่ตอนนี้พร้อมจะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่ยมโลกแล้วหลังจากรถไฟเที่ยวบินพิเศษจากไปมาซาคัตสึก็ยอมเล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองให้เธอฟังว่าพ่อของเขานั้นเป็นศาสตราจารย์ที่เก่งมากๆเลยต้องออกไปทำงานอยู่บ่อยๆและช่วงที่พ่อไม่อยู่บ้านแม่ก็จะออกจากบ้านแทบทุกคืนจนวันหนึ่งเขารู้สึกอึดอัดเลยตัดสินใจแอบตามไปเมื่อไปถึงเขาก็พบว่าแม่ของเขานั้นไปหาผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่พ่อพอโตขึ้นเขาก็เลยกลับไปสำรวจที่บ้านหลังนั้นและมันก็ทำให้เขาพบว่ามันเป็นบ้านของนักเขียนนิยายชื่อดังที่มีชื่อว่าโททากิอิซิซิโร่แม้ว่าเขาจะมีงานเขียนไม่มากแต่หลายคนก็ยกย่องให้เขาเป็นอัจฉริยะและเขาก็อาจจะเป็นพ่อแท้ๆของมาซาคัตสึก็ได้เพราะก่อนหน้านี้อากิโกะก็พบต้นฉบับนิยายที่ยังเขียนไม่จบของโททากิที่อยู่ในบ้านของเขาตั้งแต่เด็กจนโต มาซาคัตสึจึงมั่นใจมาตลอดเวลาว่าแม่แอบนอกใจพ่อไปมีชู้หลังจากได้ฟังเรื่องราวครอบครัวของสามีอาชิโกะก็เข้าใจและสัญญากับตัวเองว่าจะอยู่เคียงข้างสามีสุดที่รักคนนี้ตลอดไปวันต่อมามาซากัตสึก็มาเยี่ยมเพื่อนรักอันตะที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหันแถมหมอยังแจ้งว่าอันตะจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนหลังจากเยี่ยมอันตะเขาก็กลับมาปั้นงานเขียนต่อทว่าวันนี้กลับแปลกกว่าทุกวันเมื่อเขาและภรรยาเจอเรื่องที่ซวยๆเพราะคุณป้าคินจิเธอสัมผัสและรู้ได้ทันทีว่ามาซาคัตสึจะพาสิ่งชั่วร้ายเข้าบ้านเมื่อทุกคนรับรู้ได้ถึงการมีตัวตนของมันเจ้าสิ่งชั่วร้ายก็ปรากฏตัวออกมานั่นก็คือชายแก่แต่งตัวซอมซอหรือเรียกอีกอย่างว่าเทพแห่งความยาจกนั่นเองตาแก่คนนั้นเขาตามมาซาคัตสึมาจากบ้านคุณนายที่ถูกฆาตกรรมเพราะก่อนหน้านี้เขาสิงอยู่ในบ้านของเธอเป็นเหตุให้เธอติดพนันจนเกือบที่จะล้มละลายในเมืองคามามุระไม่มีใครอยากให้เทพเจ้ายาจกเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะเขาจะนำพาแต่สิ่งชั่วร้ายเข้ามาอยู่มาซาคัตสึจึงไล่ยาจกออกไปอยู่ที่อื่นเทพยาจกก็เลยแผลงฤทธิ์ให้คุณเจ้าของบ้านรู้ว่าเขาจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเพราะเป็นเทพแห่งความชั่วร้ายเลยไม่มีบ้านไหนเปิดประตูต้อนรับเขาเมื่อเป็นเช่นนั้นอากิโกะจึงเอ่ยปากชวนเทพยาจกให้มาอยู่ด้วยกันที่นี่เพราะเทพยาจกก็แก่แล้วถ้าให้ออกไปอยู่เร่ร่อนข้างนอกเขาคงจะต้องน่าสงสารมากแน่ๆเธอยินดีให้เขาอยู่ในบ้านหลังนี้โดยไม่ได้สนว่านั่นเขาจะเป็นเทพแห่งความชั่วร้ายหลายวันต่อมามาซาคัตสึก็มาเยี่ยมฮันตะที่โรงพยาบาลทว่าฮันตะก็กลับเสียชีวิตลงแล้วหลังจากนั้นเขาก็เจอกับวิญญาณของฮันตะที่มาพร้อมกับยมทูตฮันตะเสียใจมากเพราะไม่มีโอกาสได้บอกลาภรรยาและลูกเมื่อเป็นเช่นนั้นมาซาคัตสึก็นึกถึงคดีของคุณยายยูโกะซังยมทูตก็เลยแจ้งว่าเงื่อนไขการลงทะเบียนไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วเนื่องจากวิญญาณมาลงทะเบียนกันอย่างล้นหลามทำให้ยมโลกขาดทุนการลงทะเบียนจึงคิดค่าธรรมเนียมเป็นอายุขัยของคนในครอบครัวสำหรับฮันตะแล้วก็คงไม่พ้นอายุขัยของภรรยากับลูกแต่ก็มีอีกวิธีที่ไม่ค่อยนิยมกันนั่นก็คือการเกิดใหม่ในร่างปีศาจและตัวเลือกนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับอันตะในตอนนี้เมื่อเป็นเช่นนั้นเขาจึงยอมกลายเป็นปีศาจกบตัวเขียวที่ไม่เหลือสภาพเดิมเพราะเหตุนี้การเกิดใหม่ในร่างปีศาจจึงไม่ค่อยได้รับความนิยมมากนักถึงจะอยู่บนโลกมนุษย์ต่อไปได้แต่คนในครอบครัวก็จำเขาไม่ได้อยู่ดีฮันตะก็เลยวานมาซาคสึให้ดูแลลูกกับภรรยาของเขาให้ทีหลังจากที่ฮันตะจากไปเจ้าของบ้านก็มาทวงค่าเช่าภรรยาของเขาฮันตะจึงให้เงินก้อนสุดท้ายกับภรรยาในนามของมาซาคสึและในช่วงที่มาซาคสึให้ความช่วยเหลือฮันตะจนไม่มีเวลาให้ภรรยาภรรยาของเขาก็ได้เทพยาจกอยู่เป็นเพื่อนทั้งคู่พูดคุยกันอย่างถูกคอโดยอาจิโกะมีความน่ารักและความใสซื่ออยู่ในตัวเธอก็เลยขอดูห่อผ้าของเทพยาจกซึ่งท่านเทพยาจกก็เปิดให้ดูแต่โดยดี ภายในหอนั้นเต็มไปด้วยสมบัติโบราณที่ดูมีมนต์ขลังทว่าสาวน้อยอาจิโกะนั้นก็ดันถูกใจถ้วยเก่าๆเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านเทพก็เลยใจดียกให้เธอเพราะทั้งแปดร้อยปีที่ผ่านมาไม่เคยมีมนุษย์คนไหนทำดีกับเขาแบบสาวน้อยอาจิโกะมาก่อนและเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนอาจิโกะจึงเอาถ้วยชาอันใหม่มาแลกนั่นจึงสร้างความตื้นตันให้กับเทพยาจกไม่ใช่น้อยและแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องบอกลาเมื่อเทพยาจกจะต้องไปสิงสถิตอยู่ที่อื่นตามคำแนะนำในตำรายมโลกหลังจากเทพยาจกจากไปอากิโกะก็ได้รับสายจากบก.ของสามีที่โทรมาเร่งเอาต้นฉบับเธอจึงรีบออกไปตามหาสามีที่บาร์แต่เพราะความรีบร้อนจนไม่ทันระวังตัวอาชิโกะก็ดันสะดุดมือปีศาจตกบันไดหน้าหมู่บ้านในขณะที่มาคาสึกำลังปลอบใจฮันตะเพื่อนรักเจ้าของร้านก็เอายันกันผีปีศาจมาให้เพราะช่วงนี้มีข่าวลือหน้าหูว่ามีวิญญาณร้ายออกมาอาละวาดในระหว่างที่มาซาคาสึกำลังกลับบ้านก็มาเจอภรรยาสาวที่กำลังออกตามหาเขาพอดีและเมื่อเขารู้ว่าบก.ของเขาเร่งต้นฉบับเขาก็รีบกลับบ้านไปทันทีโดยไม่ลืมแปะยันกันผีไว้ที่ประตูส่วนอากิโกะที่เพิ่งรู้ตัวว่าวิญญาณหลุดออกจากร่างตอนตกบันไดก็รีบกลับไปหาร่างของตัวเองแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบเธอก็เลยถอดใจแล้วกลับบ้านแต่ทว่าพอไปถึงมันก็ทำให้เธอกลับเข้าบ้านไม่ได้เพราะยันศักดิ์สิทธิ์ที่สามีติดไว้มาซาคาสึที่เห็นเหตุการณ์พร้อมกับยมทูตที่ปรากฏตัวขึ้นก็ตกใจสุดขีดเนื่องจากภรรยาสาวสุดที่รักกลายเป็นวิญญาณไปแล้วในขณะที่มาซาคาสึกำลังหลับไหลเขาก็พบว่าอากิโกะมานอนอยู่ข้างๆทำให้เขารู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นความฝันก่อนที่จะหลับตาลงอย่างสบายใจแต่เพียงไม่นานเขาก็ต้องตื่นตกใจอีกครั้งเมื่อเพิ่งรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงและภรรยาของเขาก็หายไปทิ้งไว้เพียงจดหมายบอกลาซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้มาซาคาสึทำใจไม่ได้จึงรีบวิ่งอย่างสุดฝีเท้าไปกอดภรรยาที่ตอนนี้กำลังจะไปยมโลกกับยมทูตอากิโกะจึงบอกลาสามีเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไปยังยมโลกหลังจากอากิโกะจากไปมาคาสึก็ให้เจ้าหน้าที่แผนกสอบสวนวิญญาณช่วยตามหาร่างของอากิโกะจนกระทั่งเขาพบว่าภรรยาของเขาอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเมื่อได้เข้าไปถามไถ่ความจริงจึงได้รู้ว่าภรรยาคุณผู้ชายเจ้าของบ้านเสียชีวิตพอวิญญาณออกจากร่างก็มีคนเรียกจนได้พบกับร่างของอากิโกะเธอเลยใช้ร่างของอากิโกะกลับมาหาสามีและลูกๆเธอไม่รู้ว่าร่างนี้เป็นร่างภรรยาของมาซาคาสึและไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยร่างสองสามีภรรยาจึงรีบขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นถึงมาซาคาสึก็ได้ร่างของภรรยากลับคืนมาแต่ทว่าตอนนี้วิญญาณของเธอก็ไม่ได้อยู่แล้วแล้วร่างของเธอมันจะมีประโยชน์อะไรเขาได้แต่นั่งคิดถึงภรรยาเพราะทุกซอกทุกมุมของบ้านมีแต่ความทรงจำของเขากับอากิโกะนั่นจึงทำให้หนุ่มนักเขียนวางแผนจะไปยังยมโลกเพื่อพาภรรยาของเขากลับมาเพราะตามหลักแล้วภรรยาของเขายังไม่สิ้นอายุขัย เมื่อเป็นเช่นนั้นคุณปาคินก็ได้ให้กำลังใจเพราะเธอรู้ดีว่ายมโลกคือดินแดนแห่งความตายที่ไม่มีมนุษย์คนไหนได้กลับออกมาหลังจากนั้นเขาจึงวางแผนการไปยังยมโลกโดยการกินเห็ดพิษให้วิญญาณออกจากร่างตามนิยายต้นฉบับของโททากิที่ยังเขียนไม่จบเมื่อเป็นเช่นนั้นคุณปาคินก็เลยให้ที่อยู่ของโททากิในยมโลกเพื่อให้มาซาคาสึไปตามหาคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดเอาเองมาซาคาสึนั่งรถไฟไปยมโลกซึ่งมันมีเส้นทางที่สวยงามราวกับดินแดนแห่งความฝันพอถึงสถานีปลายทางก็มีวิญญาณมาต้อนรับคนในครอบครัวของตัวเองอย่างอบอุ่นต่างจากที่มาซาคาสึคิดไว้ว่ายมโลกต้องเป็นดินแดนที่น่ากลัวยมทูตบอกสาเหตุที่อากิโกะถูกพาตัวมาที่นี่เนื่องจากเจ้าปีศาจเทโทกิถูกใจอากิโกะเป็นอย่างมากมันเลยทำให้วิญญาณของเธอออกจากร่างเพื่อมาอยู่กับมันที่ยมโลกพอได้รู้ถึงเหตุผลมาซาคาสึก็ขอให้ยมทูตพาไปตามที่อยู่ที่ป้าคินให้มาจนเขาได้รู้ความจริงว่านักเขียนโททากิคนนั้นก็คือพ่อแท้ๆของตัวเองที่ปลอมตัวเป็นนักเขียนเพราะถูกกดดันจากคุณปู่ที่อยากให้เป็นนักวิชาการแต่พ่อก็ดันอยากเป็นนักเขียนจึงใช้การปลอมตัวเพื่อสานฝันของตัวเองควบคู่กับการเป็นนักวิชาการและสาเหตุที่เขาเขียนนิยายไม่จบก็เพราะเขามาตามหาแม่ของมาซาคาสึที่อยู่ในยมโลกแต่ก็พาออกไปไม่ได้ไม่ต่างจากเขาที่มาตามหาภรรยาของตัวเองในระหว่างนั้นผู้เป็นพ่อก็ได้บอกความลับกับลูกชายว่าดินแดนหลังความตายเป็นดินแดนที่เหนือจินตนาการภาพลักษณ์มันจะเปลี่ยนไปตามความรู้สึกของคนคนนั้นก่อนจะสาธิตให้ดูว่าดินแดนนี้สามารถใช้จินตนาการเป็นอาวุธได้เมื่อได้คำตอบของเรื่องราวทั้งหมดก็ถึงเวลาที่จะทวงภรรยาของเขาคืนณตำหนักของปีศาจเจ้าเทโทกิอากิโกะกำลังถูกบังคับขู่เข็นให้ทำสัญญาเป็นคนรักของเทโทกิเพราะว่าตัวมันนั้นตามขอความรักกับอาโกกิมาหลายชาติแล้วแต่อาโกกิก็ไม่เคยรับรักเลยแม้แต่น้อยและสุดท้ายเจ้าเทโทกิก็จับได้ว่ามาซาคัตสึบุกมาถึงตำหนักเพื่อที่จะทวงอากิโกะคืนหลังจากนั้นหนุ่มนักเขียนจึงพาภรรยากระโดดออกจากหน้าต่างแล้วจินตนาการถึงสะพานไม้ส่วนเจ้าเทโทกิก็ได้เผยร่างที่แท้จริงของตัวเองแล้วตามทั้งคู่ไปอย่างไม่ลดละพอถึงสถานีรถไฟมาซาคุสะก็จินตนาการรถไฟขึ้นมาเพื่อพาภรรยามุ่งหน้าออกจากดินแดนแห่งความตายแต่เจ้าปีศาจเทโทกิก็ทำลายรถไฟจนย่อยยับหนุ่มนักเขียนนิยายจึงพยายามใช้จินตนาการหยุดมันแต่เขาก็ต้องพ่ายแพ้ถูกมันจับเป็นตัวประกันแล้วก็บังคับให้ภรรยาของเขายอมทำสัญญาคู่รักกับมันไปทุกภพทุกชาติอากิโกะที่ไม่สามารถเห็นสามีถูกกลืนกินไปต่อหน้าเธอก็เลยยอมทำสัญญาอย่างไม่มีทางเลือกในขณะที่สัญญาเกือบจะสมบูรณ์ถ้วยชาของเทพยาจกก็ปรากฏขึ้นแล้วช่วยสามีภรรยาคู่นี้เอาไว้ซึ่งเจ้าเทโทกิก็ไม่สามารถเอาชนะถ้วยใบนี้ได้เลยนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้วยชาเป็นเครื่องรางของเหล่าเทพนั่นเองหลังจากนั้นเจ้าถ้วยชาก็พาเขากับภรรยา ออกจากดินแดนแห่งความตาย โดยมีป้าคินกับคุณฮันตะรอการต้อนรับเป็นอย่างดี เมื่อได้กลับมายังโลกมนุษย์ มาซาคสึกับอากิโกะก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันอีกครั้งอย่างมีความสุข และเรื่องราวของ Destiny The Tale of Kamakura ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ กับ Netflix Theater